ก็วูฟนะเล่นในบ้านเจอเชลซีค่ะ ครึ่งแรกยังเสมอกัน
ครับ
0-0 แต่ว่าพอมาครึ่งหลังเนี่ยโดนเร็วไง
นี่โดน
6 นาทีเท่านั้นในครึ่งหลังนะคะ
ตูม
ก็เป็นวูฟเนี่ยจากยิงโหม่งได้จากเลอมิน่า
อืม อืม
นะคะ เป็นลูกเตะมุมแต่พอหลังจากนั้นเชลซีก็พยายามนะ
ครับ อือหือ
ก็แก้เกมส่งทั้งเอ็นคุนคูแล้วก็มูดริกลงสนาม ปรากฏไปโดนเพิ่ม
ครับ
เป็น 2-0 ค่ะจากแมตต์โดเฮอร์ตี้ตัวสำรองนะ แต่ว่ายังดี แล้วตอนที่โดน 2-0 นี่คือโดนแบบ 90+3 แล้วนะ
อืม
แต่ยังดีค่ะ เดี๋ยวนี้พอมันทดเวลานาน เมื่อวานรู้สึกเชลซีทดไปเกือบ 11 นาทีป่ะ
อืม
นานมากอะนะคะ
ครับ
ได้อีกประตูค่ะเชลซีเนี่ยมาได้ประตูตีตื้นมาเป็น1-2นะคะ ของเอ็นคุนคูเป็นลูกโหม่ง
คุณครูหม่งอืม
ซึ่งก็ยิงสักทีตั้งแต่ย้ายมาจากไลป์ซิกยังไม่ยิงเลยนะไม่ยิงลูกนี้
ครับ ใช่เขาเจ็บ
นะคะก็ทำให้จบเกมค่ะวูฟก็ชนะเชลซีไป
เพิ่งจะมา ครับ
2-1 มี 22 แต้มอยู่อันดับ 11 ส่วนเชลซีเนี่ยแพ้เกมเยือน
อ้าว อ๋อวูฟ 11เชลซี10
ใช่แพ้เกมเยือนมา
อืม
4 นัดรวดแล้วนะ คือมี 22 แต้มเหมือนกัน แต่ว่าอยู่อันดับ
อืม
10 ก็คือประตูได้เสียน่าจะดีกว่าแหละ
ครับโอ้โหดูสเตอร์ลิงอีกฟรีคิก
ด้วย
โอ้โห
โอ้โห
เอานี่เอากลางตารางเลยโหดแม
นี่ตัดมาเขาไม่ต้องดูเลยนะ1-7นะเขามา
่
8 เลย 8-14
เดี๋ยวนี้ศิลปะในการทำรายการนะ
8-14 เลยค่ะ
ไอ้บ้า
หลังเกมโปเชติโน่ให้สัมภาษณ์ค่ะ
โปรดิวเซอร์
ก็
อืม
แต่เอาจริงๆไหมเราอะรู้สึกว่าพอชนะเวลาให้สัมภาษณ์นะ
อือฮึ
แฟนเชลซีอันนี้ถามแฟนเชลซีว่าหงุดหงิดไหมนะคะเพราะบางทีเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ความคือเขาก็เป็นคนสัมภาษณ์เหมือนเขาเรียกอะไร ออกแนวประมาณแบบก็ทีมยังเป็นทีมเด็กๆต้องเรียนรู้กันอีกมากอะไรเนาะใช่ปะแฟนเชลซีอาจจะหงุดหงิดว่าเฮ้ย
อืม อืม
ไม่เด็กแล้วไม่ต้องเด็กแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> คือแต่เขาผิดหวังนะคะเพราะว่าโอกาสเยอะแต่ไม่คมลูกเตะมุมเนี่ยได้เป็น10เลยนะแต่แบบมันทำไมมันไม่ได้มันต้องได้สิเพราะไม่เด็ดขาดพอเนี่ยแล้วก็เขามองว่าเชลซีเป็นทีมที่มีนักเตะอายุน้อยเยอะเป็นทีมที่อายุน้อยนักเตะหลายคนก็มาเล่นในลีกนี้เป็นครั้งแรกต้องปรับตัว
อืม อืม อืมซื้อเยอะ
ในเรื่องของความมั่นใจของคุณภาพนะแต่ว่าสำคัญคือทีมเนี่ยต้องยิงประตูให้ได้ถ้าอยากจะคว้าชัยชนะหรืออย่างน้อยถ้ายิงไม่ได้ก็ต้องคลีนชีทอะเสมอก็ยังดีอะไรประมาณนั้นน่ะแล้วเกมนี้เนี่ยเสียเตะมุมมากเกินไปอ๋อทีมที่ได้เตะมุมเยอะคือวูฟ
ครับ
คือพอไปโดนเหมือนแบบพอให้โอกาสเขามี corner เยอะเนี่ยลูก set piece มันก็เป็นโอกาสที่
ก็โดนจนได้อะ
คู่ต่อสู้จะทำประตูแล้วก็โดนจริงๆ
อืม ใช่ฮะ
นะคะก็แต่อย่างน้อยเนี่ยเขาก็มองว่าทีมก็จะได้เรียนรู้จากอะไรจากเรื่องแบบนี้แต่แฟนๆเนี่ยจะบอกว่าไม่ต้องเรียนแล้ว
อืม
<laughs> ตอนนี้จบปริญญาเอกแล้ว <laughs> ไม่ต้องเรียนแล้วก็ได้
ครับสูตรเดิมเลยเชลซีด้วยนักฟุตบอลที่ซื้อเข้ามาเยอะมากนะครับ
ใช่
แล้วคนที่ซื้อมาไม่ได้ใช้ไงแล้วตอนนี้โปเชตติโน่มากองหน้าก็นิโคลัสแจ็กสันก็โดนด่าเยอะมาก
ใช่ใช่แล้วทีเนี้ยมาดูผลงานนะคะนอกจากจะย่ำแย่แล้วล่าสุดโปเชติโน่เนี่ยยังเจอข่าวร้ายค่ะนักเตะ2คนนะคะที่เป็นตัวหลักอย่างราฮิมสเตอร์ลิงนะแล้วก็โคพาเมอร์เนี่ย จะไม่ได้ลงเล่นเกมเจอคริสตัลพาเลซซึ่งอันนี้เป็นดาร์บี้แมตช์นะ
โอ้ ครับ
คือไปสะสมใบเหลืองครบโควต้าก็จะไปติดโทษแบนนัดต่อไปทันที
อืมหายไปอีกสอง
สาให้อีก2และยังต้องรอ
อืม
อาการป่วย
อืม
ไม่ใช่บาดเจ็บนะคะ เป็นอาการไม่สบายป่วยของทางด้านของไกเซโดกับเอนโซ เฟร์นันเดส
อืม
ที่ก็พลาดลงเล่นในเกมวูฟด้วย
ครับ
นะคะว่าจะหายกลับมาทันหรือเปล่า
อืม